มาครับคุณผู้ชมหลุดจองมาครับเจ้าของเดิมนะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับวันนี้เอามาให้ชมกันอีกรอบหนึ่งครับ Vios ตัวรองท็อปครับออปชั่นครบๆปี 2020 ฮะ 1.5 รุ่น Mid เลขไมล์แค่ 80,000 โลครับออปชั่นคือครบคันเลยนะยางปี 24 เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเปลี่ยนยาวๆเลยนะครับนี่เบาะหนังเรียบร้อยจอกลางทัชสกรีนนะครับพวงมาลัยมีปุ่มให้นะเขาเรียกว่า multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเป็นคลื่นวิทยุเกียร์ออโต้ นะครับเดิมทั้งคันเดี๋ยวคลิปนี้ให้ดูรายละเอียดเหมือนเดิมครับแกะให้ดูทุกซอกทุกมุมดูคลิปนี้จบรับรองได้ว่าเห็นรอบคันเหมือนเดิมครับเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมาครับไล่เซาะไล่แงะให้ดูว่าของดีเกรด A เป็นยังไงไม่ชนหนักดูยังไงพาไปชมในคลิปนี้นะครับพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษครับดอกเบี้ยแค่ 2.29% นะครับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปี 20,000 กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้าให้เลยเป็นแพ็กเกจเสริมให้นะครับเอารถไปเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศสนใจตามไปชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ2ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ2พบกันกับผมบิวเพชรยนต์เช่นเคยครับคุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งคันที่หลุดจองมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ฮะผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยรอรถแบบนี้อยู่แน่นอนนะครับเพราะว่านานๆจะเข้ามาทีนึงแล้วก็มีจำนวนจำกัดเนาะสำหรับรถปีใหม่ๆไม่น้อยๆครับใครข้างหน้าคุณผู้ชมนี้เลยหลุดจองมาฮะเนื่องจากเจ้าของเดิมเนี่ยลูกค้าคนเก่าเนี่ยจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับวันนี้ก็เลยเอามาให้รับชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับทะเบียน 5634 ครับเป็น Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2020 ครับตัวรองท็อปออปชั่นครบๆหมดแล้วยางคันนี้เป็นปี 24 ด้วยนะ กันศาสตร์ติดตั้งมาให้เรียบร้อยกับเลขไมล์ 80,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับได้ปีใหม่ไมล์น้อยครบคอนเซปต์เลยนะครับที่สำคัญเลยเดิมทั้งคันครับ ประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกเพราะว่าคันนี้เป็นรถหน่วยงานครับรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับผม ต้องบอกว่าไงดี ผมรีวิวให้ฟังทุกรอบเลยว่ารถหน่วยงานเนี่ยมันคืออะไรนะครับรถหน่วยงานคือรถที่หน่วยงานราชการใช้ธนาคารใช้อย่างเงี้ยนะครับเขาจะเช่าไปใช้นะครับเขาจะถูกเซ็นสัญญาข้อกำหนดไว้เลยว่าคุณจะต้องเอารถเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหรือว่าทุกเดือน นะครับเพราะฉะนั้นรถคันนั้นๆนะครับจะผ่านการดูแลมาแทนมาอย่างดีนะครับวันนี้มาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับโครงสร้างเกรด A ครับมีการตรวจจาก inspection ให้ 274 จุดนะครับในเรื่องของความพร้อมของตัวรถฮะเช่นเครื่องเกียร์นะครับช่วงล่างโครงสร้างนะฮะอันเนี้ยจะโดนตรวจโดยเฉพาะเลยนะครับโดย inspection ก็คือบริษัทตรวจรถมาตรฐานสากลนั่นเองนะครับเสียงผมอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงนะฮะก็ ยังไม่หายเป็นไข้เลยนะครับแต่วันนี้ก็จัดให้ดูก่อนเลยคันนี้เพราะว่าหลุดจองมาไม่อยากให้พี่ๆ FC ช่องบิวออสมือสองเนี่ยพลาดนะครับมาชมกันดีกว่า 389,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 บาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษสำหรับเดือนนี้ครับเป็นโปรโมชั่นนะฮะเดือนสิงหาคมนะครับเพชรยนต์เราเปิดสาขาสุวินทวงศ์เป็นสาขาใหม่นะครับบนพื้นที่ 20 ไร่นะฮะก็เรียกว่าใหญ่เลยสต็อกรถอีก 500 คันนะครับเรา grand opening นะครับจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับธนาคารเข้าร่วมกับเราด้วยทุกแบงค์เลยนะครับ10 แบงค์หลักนะครับอาทิเช่นเกียรตินาคิน ธนชาติ TTB นะครับกรุงศรีโอริโคนะครับโตต้าลิสซิ่งอะไรทั้งหลายนะที่มีในเรียกว่าวงการในรถยนต์มือสองนะครับกสิกรอย่างเงี้ยนะครับอีออนอย่างเงี้ยนะ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เราในเรื่องของ rate ดอกเบี้ยครับคันนี้ ดอกเบี้ยเหลือแค่ 2.29% นะครับ 2.29% เท่านั้นเรียกว่าดอกเบี้ยเนี่ยชน rate รถป้ายแดงเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 บาทเองนะครับโปรโมชั่นที่2ครับเพชรยนต์จัดให้ครับประกันเครื่องเกียร์ครับ1ปี 20,000 กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้านั้นๆไปได้เลยนะครับทุกได้เรียกว่าได้ทุกจังหวัดนะครับเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทุกประเทศได้ทั่วประเทศนะครับอันเนี้ยเป็น warranty หลังการขายแล้วก็เป็นโปรโมชั่นให้เลยสำหรับลูกค้านะครับหรือว่าพี่ๆที่สนใจรถภายในเดือนสิงหาคมนี้นะครับถ้าข้ามเดือนไม่ได้นะครับต้องขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับในเรื่องของตัว ขอสงวนสิทธิ์นะในเรื่องของตัวโปรโมชั่นนะครับเพราะว่าเจ้านายให้มาแค่นี้จริงๆแค่เดือนสิงหานี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นรีบครับรถจะได้ไม่หลุดจองไปไหนด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มดูด้านหน้าเลยดีกว่าจะได้ไม่รอช้ากันนะครับสำหรับ Vios คันนี้ฮะไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับ Daytime Running Light มีให้ครบถ้วนนะฮะในเรื่องของตัว Mid ตัวรองท็อปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมไล่เรียงให้ดูรายละเอียดเหมือนเดิมเลยโครงสร้างแกะประตูนะครับแกะประตูหลังท้ายนะฮะให้ดูหมดเลยในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยว่ารถเกรด A รถที่ไม่มีชนหนักเนี่ยเขาดูกันยังไงนะครับในเรื่องของการเก็บงานครับคันนี้ต้องมีเก็บบ้างปกติเล็กน้อยครับในเรื่องของกันชนด้านหน้านะครับหรืออาจจะเป็นฝากระโปรงด้วยเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยเก็บอยู่แล้วแล้วก็กันชนด้านหลังในเรื่องของรอยสะเก็ดหินนะครับเพราะว่ารถอ่ะอยู่คู่กับสะเก็ดหินอยู่แล้วต้องมีเก็บในเรื่องของริ้วรอยรอยสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ทั่วไปตรงนี้ก็หวังว่าจะเข้าใจแล้วก็รับได้นะครับเพราะว่ารถมือสองครับต่อให้เป็นป้ายแดงก็แล้วแต่คุณวิ่งออกมาเนี่ย 2-3 วันแรกเนี่ยคุณโดนสะเก็ดหินเด้งใส่แล้วถ้าคุณไม่ได้เคลือบเซรามิกไว้ผมพูดถูกไหมแค่นั้นเองนะครับในเรื่องของความสวยงาม 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 บาทครับตลอดอายุสัญญาต่างจังหวัดออกรถได้ครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.29% เท่านั้นนะครับข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเอา rate ดอกเบี้ยนี้ไปได้เลยนะครับ rate ดอกเบี้ยนี้ไปได้เลยอาชีพอื่นได้ไหมซื้อรถ ได้นะครับแต่ก็ต้องมาดูกันในเรื่องของเครดิตนิดนึงนะต้องมาพูดคุยกับผมนิดนึงว่าพี่ทำอาชีพอะไรพี่อาจจะค้าขายพี่อาจจะเป็น ชาวสวนชาวไร่ทำบ่อปลาซื้อได้หมดแหละนะครับต้องมาพูดคุยกันนิดนึงผมจะได้คำนวณค่างวดให้พี่ได้ถูกต้องที่สุดเพราะบางคนอยากจะใช้เงินดาวบางคนไม่อยากจะใช้เงินดาว มันก็หลายแบบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจเบอร์โทรมุมขวาล่างหน้าคลิปรีบติดต่อมาครับคันนี้ไมล์แค่ 80,000 นะยางครับเป็นเขาเรียกว่า Nexen นะครับปี 2024ก็ยางใหม่ๆเลยนะครับยางไม่ถึงปีนะใช้ได้ครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะใช้อีกยาวๆประมาณ3ปีได้นะครับดอกยางร่องยางร่องยางเหลือเยอะแยะสะพานยางทั้งหลายนะคนงงคนเงาะ เต็มนะครับปี 2024 สัปดาห์ที่ 31 ด้วยก็คือยางปลายปีแล้วนะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อครับเดิมๆนี่โครงสร้างรถสวยกิ๊บ เป็นไงเบ้าโช้คซุ้มล้อนะครับเนียนกิ๊บเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มอะไรนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับกระจกเดิมนะกระจกบานหน้ายังคงเดิมแท้โตโยต้าอยู่นะครับเป็นกระจกอะคูสติกกัสนิรภัยซับเสียง2ชั้นนะครับ นะเสียงผมขึ้นจมูกนิดนึงนะครับผมก็เลยแบบ พูดลำบากนิดนึงนะแต่ก็ไม่อยากให้พี่ๆได้พลาดนะครับในเรื่องของตัว Vios ที่ สวยอ่ะคันนี้ต้องบอกเลยกันศาสตร์ Vios ติดตั้งมาให้เรียบร้อยไม่ต้องมาติดเพิ่มเติมอะไรฟิล์มนะครับเป็นลามิน่าเรียบร้อยและรอบคัน4บานนะครับ6บานแล้วกันก็คือหน้าหลังนะแล้วก็ซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายขวาด้านหลังอีกนะ6บานเป็นลามิน่าหมดละนะครับภายในของ Vios 1.5 รุ่นมิดครับเป็นเบาะหนังแบบนี้สะอาดสะอ้านครับภายในนะไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรนะครับจอตรงกลางทัชสกรีน 6.7 นิ้ว Air Auto พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเป็นเครื่องวิทยุได้จากตรงนี้นะครับเดี๋ยว option function เนี่ยผมไปเล่นให้ดูฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งอดใจรอสักครู่เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์นะครับให้ดูเลขไมล์หลักพันหลักหน่วยว่ามัน 80,000 กับอีกกี่พันโลกับอีกกี่ร้อยโลนะครับแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยไปเปิดหน้าห้องเครื่องดูสภาพห้องเครื่องด้วยตอนนี้ดูโครงสร้างหลักกันก่อนนะครับเริ่มที่แผ่นเพจเดิมครับปี 20 ไม่ลอกไม่ถลอกนะ หัวน็อตครับเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับดูกับผมให้เหมือนกับว่าพี่มาดูด้วยเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับดูกันอย่างตรงไปตรงมานะเบอร์โทรหน้าคลิปสนใจติดต่อมาบิวออสมือ2บิวผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ 085-536-6287 นะ Vios ผมก็ขายมาเยอะแยะมากมายละคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยเลยนะครับไมล์แค่ 80,000 แล้วเมื่อกี้ผมขับมารีวิวก็ถือว่าโอเคกระฉับกระเฉงใช้ได้นะครับนี่ หัวน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆนะเม็ดอาร์คคมๆคมๆแบบนี้เลย นะสวยครับคันนี้ซื้อได้ครับไมล์ 80,000 ปี 20 นะในราคา 389,000 เนี่ยผมมองว่าคุ้มละเพราะว่าอะไรฮะหนึ่งเราได้รถที่เป็นเกรด A รถเกรด A คืออะไรฮะรถที่การันตีครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับซื้อกับผมได้อะไรบ้างนี่อย่างที่ผมแจ้งไปประกันเครื่องเกียร์ครับผมให้พี่เลือกเลยว่าพี่จะเอาประกันเครื่องเกียร์2ปี 20,000 โลแต่มันเป็นเข้าอู่นะ อาจสมมติว่าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาพี่เอาเข้าอู่ในเครือได้นะครับ2เอาประกันเครื่องเกียร์1ปี 20,000 โลเลยเข้าศูนย์โตโยต้าเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้รถเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 20,000 โลอยู่แล้วโดยมาตรฐานคนไทยเนาะหรือว่าการขับขี่ทั่วไปเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยผมก็ใช้รถปีละประมาณ 20,000 โลเพราะว่าผมขับรถไปกลับบ้านแค่ผมไปกลับบ้านเฉยๆนะไปกลับบ้านกับบริษัทเพชรยนต์เนี่ยผมใช้ปีละ 20,000 โลนะรถผมไม่เคยออกต่างจังหวัดเลยนะครับ เนี่ยใช้ 20,000 โลแล้วประมาณปีหนึ่งผมว่าคุ้มเพราะฉะนั้นปีหนึ่งกับ 20,000 โลเข้าศูนย์โตโยต้าเนี่ยผมมองว่าดูดีกว่าแต่บางคนอาจจะใช้น้อยจริงๆไม่ค่อยได้ใช้เอา2ปี 20,000 โลก็ได้นะครับผมมีให้เลือกนะโครงสร้างด้านหลังครับเดิมๆรอยคีบระบบโรงงานนะฮะ นี่ชัดเจนแบบนี้รอยคีบระบบโรงงานคืออะไรก็แจ้งให้ฟังทุกคลิปอยู่ดีนะครับคือรอยคีบที่ตัวถัง robot นะครับคีบตัวถังรถไปจุ่มสีตอนผลิตนะครับพอปล่อยปุ๊บมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรนะครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ครับตัวรองท็อปนะออปชั่นครบหมดแล้ว เบรก ABS นะครับดิสเบรก4ล้อเนี่ยดูด้านหลัง ดิสเบรก4ล้อเรียบร้อย สวยงามนะช่วงลงช่วงล่างเนี่ยผมมุดให้ดู นี่ ช่วงลงช่วงล่างเป็นไง นะครับสวยงาม นะ ไม่มีสนิมเกอะกังนะครับสวยๆเดิมๆมาดูด้านหลังต่อนะครับวนมาฮะด้านหลังกันศาสตร์อย่างที่ผมแจ้งไปกระจกเดิมกันศาสตร์ติดตั้งเรียบร้อยนะครับด้านหลังครับฝาท้ายนะอันนี้ผมเปิดฝาท้ายไว้ กล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะครับโลโก้ Vios โลโก้ Toyota ติดตั้งครบถ้วนไฟท้ายเป็น LED ไฟทับทิมมีมาให้นะครับด้านหลังนะฮะไฟเบรกดวงที่3กระจกหลังไล่ฝ้ากระจกหลังเดิมแท้ Toyota นะครับมาดูด้านหลังนี่เปิดขึ้นมาชึบอันดับแรกดูหัวน็อต นะครับหัวน็อตนี่เลยฝาท้ายนะครับเดิมๆครับไม่มีรอยขยับ เดี๋ยวโฟกัสให้นี่ นะครับน็อตไม่มีขยับสวยกิ๊บเล็บนะฮะดูนะเล็บจิกเข้าไปนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับนุ่มๆ <coughs> ขออภัยฮะ นะครับเม็ดสปอตครับอยู่ครบถ้วนรูกลมๆครับ นะไม่คดไม่งออะไรนะครับสวยงามครับคันนี้ไมล์ 80,000 โลปี 20 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 นะครับดอกเบี้ย 2.29 ต่างจังหวัดออกรถได้นะคุ้มน่าใช้ครับ นะลองมาดูครับลองมาดูด้วยตัวเองหรือว่าดูคลิปผมแล้วเคลียร์เนี่ยก็โทรมาได้เลยนะครับโทรมาพูดคุยกันได้เลยถ้าสนใจถาดรองท้ายมีให้เรียบร้อยแล้วด้วยคันนี้นะคุ้มๆไม่ต้องไปซื้อติดเองนะครับเนี่ยปกติตัวนี้700บางๆแบบนี้นะ700เลย นะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ยางอะไหล่นี้ก็ยางติดรถนะดันลอปนะครับเนี่ย mark สียังอยู่เลย นะครับดันลอปน่าจะเป็นยางปี20นะยางติดรถป้ายแดงมานะครับ นี่ซีลเดิมๆนะแผ่นแดมซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ นะครับสวยงาม นี่ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นนะครับไม่มีรอยเจาะทะลุอะไรทั้งสิ้นซีลเดิมๆหมดเลย สองฝั่งเปิดให้ดูนะครับซีลน้ำมะพร้าว สวยงามครับไอซีลน้ำมะพร้าวตัวนี้ผมบอกให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้วถ้า เดี๋ยวนะผมถือโทรศัพท์ให้นิ่งก่อน นะครับถ้าซีลตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับมันไม่ได้เป็นสีขาวเปลือกไข่แบบนี้มันเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสันนิษฐานได้เลยว่ารถมันมีการพ่นสีทำสีมานะครับแปลว่ามันอาจจะโดนชนด้านท้ายมาพูดง่ายๆเลยนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราดูได้ตั้งแต่ตรงนี้แหละนะหัวน็อตเนี่ยฝาโปร่งไม่มีรอยขยับเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จบแล้วถ้าเกิดรถมันชนขนาดต้องซ่อมขนาดนั้นนะฝาท้ายยังไงมันก็ต้องเปลี่ยน มันก็ต้องบุบบ้างแหละนะฮะอันนี้เดิมๆครับสบายใจได้หลังคาก็เป็น aerodynamic นะด้านบนหลังคาโฟกัสให้ดู นะมันไม่ใช่แบบว่าตีลังกามาบิดเบี้ยวนะครับเขาเรียกว่า aerodynamic นะฮะก็เป็นหลัก อากาศพลศาสตร์นะครับทำให้รถมันโดนลมแรงกดทับนะครับไม่บินไม่ปลิวนะไม่ล่อนทั้งหลายนะครับนี่เดิมๆ Toyota นะครับไล่โครงสร้างต่อครับ 389,000 ครับย้ำกันไปอีกรอบหนึ่งฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 ต่างจังหวัดนะครับออกรถได้ข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้ 2.29 ครับอาชีพอื่นออกได้คุยกันเครดิตนิดนึงนะพูดคุยกันนะครับเบอร์โทรหน้าคลิป 085-536-6287 ครับนี่ สีขาวๆเดิมครับ ขออภัยเม็ดอาร์คนะครับ รอยคีบระบอดชัดเจนหมด นะครับสวยครับคันนี้ก็ซื้อได้ครับคันไหนที่ผมรีวิวแยกเดี่ยวให้ดูนะครับเพราะว่าผมก็ดูแล้วล่ะรอบคันนะว่าโอเครถมันสวยมันเดิมนะครับพูดง่ายๆเลยว่า ผมก็คัดมาแล้วรอบนึงอะนะครับรอบที่2ก็คือดูพี่ดูด้วยตาตัวเองแล้วนะครับก็แนะนำนะครับคันนี้รอบที่3คืออะไรฮะ inspection เข้ามาตรวจรถให้เราครับ274จุดครับมันการันตีให้เราได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับถ้ารถไม่เดิมนะครับทุกวันนี้นะฮะไฟแนนซ์ไม่รับ นะครับถ้ารถมีปัญหารถเปลี่ยนเครื่องนู่นนี่นั่นมานะครับไฟแนนซ์ไม่รับนะครับเพราะว่าไฟแนนซ์เขามองว่า ธนาคารนะครับเขามองว่าตรงนี้มันยังเป็นสิทธิ์ของเขามันยังเป็นรถของเขาอยู่นะเพราะว่าชื่อมันจะเป็นชื่อไฟแนนซ์ นะตรงนี้เขาก็จะไม่รับเขาจะรับแต่รถดีๆเข้าไปเพราะว่าถึงเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมานะครับเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยเขายึดรถขึ้นมาปุ๊บเขายังขายต่อได้ถ้ารถเน่าเขาขายต่อไม่ได้เขาขาดทุนนะครับคิดง่ายๆเลย นี่ เดิมๆครับ น็อตเดิมๆสติกเกอร์ลมยาง นะครับ ไม่ลอกไม่ถลอก หัวน็อตเดิมๆเสาบีนะอ่ะดูต่อแกะให้ดูตะเข็บเม็ดอาร์คอึ๊บ ประตูนะครับฝั่งขวาครบแล้วนะเดี๋ยวท้ายคลิปไปเปิดฝาโปรงดูหน้าห้องเครื่องกันด้วย นะสวยนะคันนี้ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสีผิวพรรณเนียนกิ๊บไม่เป็นเปลือกส้ม นะ389,000ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 ต่างจังหวัดอย่างที่ผมแจ้งไปออกได้อยู่ไหนก็แล้วแต่ขอแค่ชอบขอแค่สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ Traction Control ครับการเลื่อนกระถลายการล้อหมุนฟรีมีให้ครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพวงมาลัยหุ้มหนังเพิ่มเสียงลดเสียงได้กุญแจ Immobilizer นะครับมาดูเลขไมล์ก่อนอันดับแรก ผมอยู่นอกรถนะแล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง 88,000 โลครับ 88,215 กิโลเมตรนะครับกับรถปี 20 ราคาตามนี้ นะครับผมไม่เคยบอกขายบอกผ่านบอกเกินแม้แต่บาทเดียวอยู่ละ 389,000 ครับนะราคาตามที่บริษัทให้เลยนะครับปี 20 ได้มา 80,000 คุ้มประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปี 20,000 โลเข้าศูนย์โตโยต้านะครับภาษีพรบมีให้หมดสตาร์ทเครื่องนะครับ ทีเดียวติดนะครับสบายๆนะผมขออนุญาตเข้าไปนั่งตากแอร์แป๊บหนึ่งร้อนนะครับ อ่ะมาดูออปชั่นรถนะครับ จอกลาง touch screen ขนาด 6.7 นิ้วนะฮะรองรับในส่วนของตัว T-Link ได้นะครับ มี T-Link มี USB นะมีบลูทูธนะครับ มีกล้องถอย นี่กล้องถอยสำหรับคนที่ บางทีซื้อรถให้ลูกใช้นะซื้อรถให้ภรรยาใช้นะครับ ถอยอาจจะยังไม่แข็งแรง ถอยอาจจะยังไม่แม่น ต้องการความช่วยเหลือก็มีกล้อง มีตัวเส้นกะระยะให้นะครับ ชัดเจนแบบนี้นะครับ แล้วก็ ต่อมือถือได้อะไรได้ USB AUX เนี่ยใส่ได้เสียบได้หมดเลย นะครับ คุ้มค่าครับ แอร์ครับเป็นระบบออโต้ นะครับ เกียร์ครับออโต้ CVT แบบ 7 speed หัวเกียร์หุ้มหนังมานะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกก้านเกียร์เป็นโครเมียม เป็นขั้นบันไดแบบ เกียร์ออโต้ปรับ manual ได้นะครับสวยงาม ภายในก็สวยงามครับ ตกแต่งด้วยสี rose gold ดำตัดกับ rose gold ตามสไตล์ของ Toyota Vios นะครับครบถ้วนนะฮะในเรื่องของตัวรถภายในนะครับ เบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะครับก็หลายคนเชื่อชอบเบาะหนังอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูต่อฮะในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถครับ สวยเดิมขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเชิญรับชมไปพร้อม ๆ กันนะครับ ผมไล่โครงสร้างด้านหน้าตัวรถให้ดูเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับ ก็ผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์ไว้เรียบร้อยตั้งแต่ในรถเมื่อกี้นี้นะครับ มาดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์ครับ Duo VVTi ฮะ4สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,500 cc 1.5 ลิตรครับ 108 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะครับ เบนซิน E85 ได้นะครับเนี่ยเสียงเครื่องยนต์ทำงาน ในขณะที่คอมแอร์ทำงาน นะเดิมๆซีลเครื่องนะครับ mark สีโรงงานนะครับ เครื่องไม่มีการกงการแกะอะไรมานะครับเนี่ยดูสวยๆเดิมๆนะมีฟงมีฝุ่นมีบ้างธรรมชาตินะครับ เพราะว่าหน้าห้องเครื่องเนาะ นะมีฟงมีฝุ่นบ้างนิดหน่อย นะครับ โครงสร้างเดิมๆครับ เบ้าโช้คฮะดูเบ้าโช้ค เบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ อันดับแรกเวลาเราดูนะดูเบ้าโช้คเนี่ย เบ้าโช้คเม็ดอาร์คตะเข็บไม่มีแกะไม่มีแงะสติกเกอร์มอกชัดเจนนะครับ ตัวน็อตคานนะน็อตแก้มเดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรเลยนะครับน็อตฝากระโปรงตัวใน นะครับไม่มีการแกะแนบสนิท นะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับ ฝากระโปรงตัวนอก นะครับ นี่ โตโยต้า นะเดิมๆครับ ฝาหน้าเดิมๆคานครับ หัวน็อตเดิมๆฮะตัวนี้ฮะไทโคยโตะนะครับ ก็ไฟหน้าเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับขยับมาฝั่งนี้ ไทโคยโตะเหมือนกัน นะครับน็อตครับ ไม่มีรอยขยับ แก้ม เดิมๆหมดเลยครับ 389,000 นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,600 บาทนะครับ คุ้มนะครับนี่ เดิมๆเลย วันนี้เสียงผมอาจจะไม่ค่อยมีพลังงานนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้entertain สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจ็บคอจริงๆฮะไข้ยังไม่หายนะ แต่อยากให้ดูครับสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับซีลนะเนี่ยเล็บจิกเข้าไป นะครับ เดิมๆครับ เดิมทั้งคันนะฮะ ก็ถามว่าคือเอาง่ายๆเลยฮะเกรด A คืออะไรครับ อุปกรณ์อะไหล่เดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมานะครับไม่ได้ใส่ของปลอมอะไรเข้าไปนะครับรถไม่ได้มีการชนหนักครับ เก็บไหมเก็บครับในเรื่องของริ้วรอยนะอย่างเช่น อาจจะมีรอย เขาเรียกอะไรรอยสะเก็ดหินรอยขีดรอยข่วนเงี้ยนะฮะล้างขัดสีเก็บริ้วเก็บรอยให้เพื่อความสวยงามนะครับตรงนี้แค่นั้นเลยนะครับมันไม่ได้เก็บแบบว่าโอ้โหมันชนบุบมาแล้วเรามานั่งเคาะอะไรอย่างงี้ไม่มีนะครับตรงนี้ผ่านการตรวจสอบชัดเจนนะครับมันไม่ได้แค่จากคำพูดผมนะฮะการันตีด้วยบริษัทเพชรยนต์เองนะครับเปิดมา 26 ปีนะฮะเปิดมา 26 ปีนะครับเราได้รางวัลที่ 1 ประเทศนะครับในเรื่องของ การตรวจรถเนี่ยเราได้รางวัลที่ 1 ประเทศเลยนะครับก็คือตรวจรถเราได้เกรด A หมดนะครับได้ 5 ดาว ก็คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับธนาคารก็ให้รางวัล Champion of the Year มานะครับตรงนี้ก็ ฝากคุณผู้ชมนะครับฝากพี่ๆเนี่ย ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาได้โดยตรงนะที่เบอร์โทรหน้าคลิปของผมเลยนะครับ 085-536-6287 นะครับบิววีออสมือ 2 ยินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับ สวัสดีครับ